มีนบุรีก็คือแหล่งกำเนิดหญ้าสนามของประเทศไทยค่ะ
ของประเทศไทยเลยโอ้โหเป็นแหล่งกำเนิดเลยนะครับที่แบบท้องสนามหลวงสวยๆนะครับหญ้ามาจากไหนเมื่อก่อนมาจากมีนบุรี
ใช่บุรีนะครับ
มีนบุรีนะคะ
นี่เองนะครับ
มีการเพาะปลูกหญ้าในเขตมีนบุรีอะค่ะ ประมาณ 500-700 ไร่ อันนี้
ไม่สามารถประเมินราคาได้
โอ้
ค่ะ
ถ้า5 ล้าน5 5 25 2,500 ล้าน
อุ้ยมันยากนะคะคุณไทย
ยาก มันยากตรงไหนครับเนี่ย
ใช่ใช่
คุณไทยมาลองดิคะ
มัน
ลอง
ระหว่างที่แซะหญ้าอยู่เครื่องบินบินขึ้นครับสุวรรณภูมิครับ นี่มันอยู่กลางเมืองเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้าบสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมเราวับมาจังหวัดจากจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับเรามาดูแปลงนาที่ใหญ่มากเห็นไหมครับข้างหลังเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่
แต่ทุกคนรู้ไหมที่นี่มันที่ไหน
ให้ทายว่าที่นี่ที่ไหน
ที่นี่มันคือ
กรุง
กรุงเทพนั่นเองนะครับโอ้กรุงเทพมีแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณมะนาวนะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ส่งเสริมเกษตรนะครับของสำนักงาน
เกษตรพื้นที่1ค่ะ
ของจังหวัดกรุงเทพ
สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
โอ้โหจังหวัดกรุงเทพมีเกษตรจังหวัดด้วยนะครับอันนี้เป็นความรู้ใหม่ปกติเราไปแต่ละจังหวัดก็มีเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเพิ่งรู้ว่ากรุงเทพก็มี
มีค่ะ
แล้วเขานั่งอยู่ที่ไหนครับสำนักงาน
สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพจะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ
ครับ
เป็น 4 พื้นที่มีสำนักงานเกษตรพื้นที่
ครับ
1 พื้นที่ 2 พื้นที่
พื้นที่หนึ่ง
3 พื้นที่
ครับ
4 เราแบ่งเป็นฝั่งพระนครกับฝั่งธน
อ๋อ
นะคะ ฝั่งพระนครจะมีอยู่ 2 พื้นที่คือ
ครับ ครับ
พื้นที่ 1 กับพื้นที่ 2 ฝั่งธนจะมี
ครับ
2 พื้นที่เหมือนกันก็คือพื้นที่
ครับ
3 กับพื้นที่ 4 ค่ะ
ครับ แล้วก็ของพี่อยู่พื้นที่หนึ่ง
อยู่พื้นที่ 1ค่ะ
รับผิดชอบโซนนี้นะครับก็คือบริเวณ
เราจะดูแลทั้งหมด 10 เขตค่ะ
10 เขต
มีนบุรี หนองจอก หลักสี่ ห้วยขวาง ดินแดง ดอนเมือง
เดี๋ยว
สายไหม
ดูแลถึงห้วยขวาง <laughs> คือแบบงงตรงที่กรุงเทพเนี่ยมีสำนักงานเกษตรนี่ก็งงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้เรามาที่มีนบุรีก็ยังงงอีกว่าเฮ้ยมันมีสวนมีนาหญ้ามีสวนองุ่นมีอะไรหลายอย่างนะครับยังเป็นพื้นที่เกษตรแล้วลิฟต์นั่นคือรถไฟฟ้าครับ
ค่ะ ค่ะ
เส้นทางรถไฟฟ้านะครับ มีด้วยวันนี้คุณมะนาวพาเรามาชมอะไรครับผม
ค่ะ ของเรานะคะ สำนักงานเกษตรพื้นที่ 1นะคะ
ครับ
เราก็ได้ดูแลกลุ่มแปลงใหญ่หญ้าสนามนะคะ
หญ้าสนามครับ
ค่ะ เราชื่อว่าแปลงใหญ่หญ้าสนามแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งชื่อเล่นของเราคือแปลงใหญ่มีน
แปลงใหญ่มีนนะครับมีชื่อเล่นด้วย
ค่ะ แปลงใหญ่หญ้าสนามมีนบุรี
นะครับเมื่อกี้เราผ่านมามีเยอะแยะเลย
ถ้าคิดถึงหญ้าสนามนะคะ ให้คิดถึงมีนบุรี
มีนบุรีแสดงว่ามีนบุรีเป็นแหล่งผลิตเป็นแหล่งปลูกหญ้าที่ใหญ่ที่สุด ที่ใกล้กรุงเทพหรืออยู่โอ้มันอยู่ในกรุงเทพเลย
ถ้าพูดกันว่ามีนบุรีก็คือแหล่งกำเนิดหญ้าสนามของประเทศไทยค่ะ
ของประเทศไทยเลยโอ้เป็นแหล่งกำเนิดเลยนะครับเราเห็นที่ปทุม
ค่ะ
สุพรรณอะไรแบบนี้ก็พอมีนะครับรอบๆอยู่ที่นี่เลยอยู่ที่มีนบุรีนะครับหญ้าปัจจุบันมีกี่สายพันธุ์ครับที่ปลูกอยู่แถวนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าต้นกำเนิดคืออยู่ที่เรา ถูกต้องค่ะ อ๋อถ้าของเราถ้าหลักๆก็จะมีมาเล
มาเล
นวลน้อย
นวลน้อยนวลน้อยนี่เห็นบ่อย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มิวด้า
โอ้ชื่อเรียกยากจังเลยคุณลูกผัด
<laughs>
ไหนพูดสิ
มิวเบอร์ด้า
พูดแบบมี accent นี่
นึกว่าเมอร์บิวด้าเมอร์
เมอร์ด้า
แต่ที่หลักๆของเราก็จะมีประมาณ3สายพันธุ์ที่ปลูกแล้วก็เป็นความต้องการของทางตลาด
สามสายพันธุ์ ที่ปลูกอยู่ ตลาดต้องการเยอะโอ้โหมีเกษตรกรอยู่ในพื้นที่กรุงเทพอันนี้ก็แปลกมากแล้วเดี๋ยวคุณมะนาวจะพาเราไปชมนะครับนาหญ้าในมีนบุรีว่าเป็นยังไงเราจะได้ทดลองทำไหมครับวันนี้
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีสมาชิกแปลงใหญ่ของเรานะคะสาธิตการเพาะปลูกหญ้า
ครับ พวกปลูกหญ้า
ค่ะ ก็จะตั้งแต่การแซะหญ้าปลูกการดำหญ้า
ครับ ทำหญ้า
นะคะเป็นสาธิตเบื้องต้นให้ดูว่าขั้นตอนการปลูกหญ้าของเราเป็นยังไงนะคะ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการปลูกวิธีการทำแล้วไปดูซิว่าเกษตรกรพื้นที่กรุงเทพในที่ดินมันแพงมากเลยแล้วมาทำนาหญ้าจะคุ้มเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันตามมาเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้เราอยู่ในนาหญ้าแล้วนะครับสวัสดีนะครับบางสมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้เป็นเกษตรกรตัวจริงนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็มีหลายๆแปลงหลายๆรายนะครับ อันนี้บางสมชายจะพามาดูปลูกหญ้านานหรือยัง
คือจริงๆแล้วอ่ะหญ้าเราเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนในย่านเนี้ยเป็น เกษตรที่ทำนาข้าวทั้งหมด
เหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็นแปลงนาใหญ่ๆ
และ ใช่ใช่ แล้วมาในระยะหนึ่งปู่ ซึ่ง แกไปเรียนจากต่างประเทศมาเนี่ยแกไปเที่ยวบ้านเพื่อนบ้าง
คุณปู่ของบางไปเรียนต่างประเทศมา
ใช่ใช่
โอ้ย
เขาไปอยู่ซาอุแล้วก็เขาก็มีเพื่อนในกลุ่มของเขาอะ
เก่งจังเลย ครับ ครับ
เยอะแยะมากมายเวลาเขาไปเที่ยวตามบ้านเพื่อนอะเขาก็ไปเห็น สนามหญ้าของ บ้านเพื่อนอะสวยงามแกก็ขอหญ้าพันหญ้า
ขอหญ้ามาบ้าง
มาแกก็ได้เอาพันหญ้าเนี่ยมาปลูกที่บ้านแก
ครับ
ในคนสมัยนั้นเขาบอกว่า พี่น้องอะนะ
บ้าหรือเปล่า
มึงจะบ้าเหรอเอาหญ้ามาปลูก
มึงจะบ้าเหรอ
มันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะขายได้เหรอ เขาก็ไม่ได้ว่าแล้วคนที่เขามี
วิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์แล้วก็ความชอบของเขาอยู่
มีวิสัยทัศน์และมีความชอบครับคุณผู้ชม
เสร็จแล้วก็ในยุคนั้นนะแกพอแกปลูกได้ประมาณหนึ่ง
อ่า
แกก็เอาไปตั้งขายที่แถวถนนสุขุมวิท
อ่า
ซึ่งสมัยนั้นถนนสุขุมวิทเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ที่เจริญที่สุด
อ่า
ของกรุงเทพมหานครรองจากในเขตดุสิตอะไรประมาณเนี้ยนะ
ครับ ครับสมัยโหคุณปู่เลยนะ
นั่นแหละ
นี่
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่
เหยียบ 50-60 ปี
จากญาติพี่น้องก็กลายมาเป็นลูกหลานก็ขยายเรื่อยๆไป
ครับแสดงว่าขายได้สิถึงขยาย
จน ได้
ครับ
รุ่นผมต่อมาก็พ่อ ได้ไปขายที่ท้องสนามหลวง
ครับ
มันก็ขายได้มีรายได้ ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำ
อย่าบอกนะว่าหญ้าสนามหลวงชุดแรกเนี่ยไปจากที่นี่
ใช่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 
โอ้โหคุณผู้ชมในภาพโบราณ
<laughs>
ใช่
นะที่แบบท้องสนามหลวงสวยๆนะครับหญ้ามาจากไหนเมื่อก่อน
ใช่จากมีนบุรี
มาจาก
มาจากมีนบุรี
เนี่ยครับ
มีนบุรีนะคะ
นี่เองนะครับไปปลูกอยู่ที่สนามหลวงนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่พอขายจากตรงนั้นปุ๊บ ก็มีหลายหลายหลายคนที่เขา อยู่ในกรุงเทพได้ทำสนามตามหมู่บ้านหรือว่าตามสนามกอล์ฟอะไรเนี่ยเขาก็มาเห็นความสวยงามของหญ้าบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ได้เอาไปติดต่อเอาไปปูต่างจังหวัด
ครับ
ตามบ้านตามอะไรก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็มันก็ทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจของมีนบุรีเรา
เออ ครับ
ก็ได้มีการสั่งซื้อเกษตรกรหลายๆรายที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเอาไปขายจังหวัด
ครับ
ณช่วงนั้นน่ะหลังจากปี 2516 แล้วเนี่ยหญ้าเราจะบูมมาก
โอ้โห ใช่ยังไม่เกิดเลยครับคุณผู้ชมก็ผม
ช่วงนั้น จะบูมมาก
<laughs>
จะบูมมาก
คุณลูกปัดก็ยังไม่เกิดนะครับ
ทำให้
ยังเป็นนางฟ้าอยู่เลยค่ะ
ยังเป็นนางฟ้าใช่อยู่บนก้อนเมฆ
<laughs> ทำให้เศรษฐกิจหญ้าของเราเนี่ยคือเกษตรกรในเนี้ยมีกินมีใช้
มีกินมีใช้
สามารถปลูกบ้านส่งลูกเรียนได้อะไรได้เป็นเศรษฐกิจที่ดีมากอยู่หลายสิบปีอยู่
ครับ
จนกระทั่งมาระยะหนึ่งคนที่เขาเข้ามารับจ้างในนี้แล้วก็มาเป็นเขยเป็นสะใภ้ในเนี้ยที่เขามาจากนครนายกปทุมธานีอะไรเนี่ยนะระยะหนึ่งคือช่วงนั้นนะหลายปีผ่านมาสักพ.ศ. 30ไปแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยมันราคาถูก
ครับ
เขาก็เลยกลับไปบ้านเขา เอาหญ้าเนี่ยไปกระจายไปปลูกกัน
ปทุมก็มี
ใช่ ในทางภาคเหนือก็มีหลายจังหวัดอยู่แล้วก็ทางใต้ทางสงขลาแล้วเขาก็เริ่มมีปลูกครับผม
ครับ ก็มีเหมือนกัน ก็เรียกว่าแพร่กระจายพันธุ์ไปจาก
ทั้ง ใช่
ใช่ใช่ใช่
ทางนี้ พันธุ์ที่เราพูดเมื่อกี้เรามีอะไรบ้างนะครับพี่มะนาวมีนวลน้อย
ญี่ปุ่น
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 เบอร์มิวด้า
เบอร์มิวด้า
เบอร์วิด้ามาเลเซี
มาเลเซีย
มาเลเซีย
ย
แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งตัวใหม่คือไทเป
หญ้าไทเปค่ะ
หญ้าไทเป
ไทเป
หญ้าไทเป
หญ้าไทเป
ซึ่งเป็นหญ้าที่ไม่ต้องตัดบ่อยเนาะเหมือนหญ้า
ครับ
ทั่วไป
ครับ
เดิมนะคะเมื่อก่อนนะคะก็คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรพื้นที่1อะค่ะ
ครับ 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 ครับ
มีการเพาะปลูกหญ้าในเขตมีนบุรีอะค่ะประมาณ 500-700 ไร่นะคะ
โอ้โห เยอะนะครับเนี่ยในกรุงเทพอ่ะ
ก็เยอะอยู่ครับ
ค่ะเยอะค่ะ
ถ้า 500ไร่เนี่ยถ้าไร่ละ5 ล้านเนี่ยตกเท่าไหร่อ่ะ
คือรวมกันแล้วจะอยู่ประมาณนี้
ไม่สามารถประเมินราคาได้
โอ้
ค่ะแต่
<laughs> เดี๋ยวผมขอถามก่อนที่ดินที่เนี่ยที่ปลูกหญ้าเนี่ยไร่เท่าไหร่
ตอนนี้
หลัก
มันราคาตามราคาประเมินน่ะ
10 ล้านได้นะ
ตามราคาประเมินน่ะมันไม่แพงแต่ว่าราคาขาย
อ่ะ ขายจริงอะเท่าไหร่
จริงตอนนี้อยู่ไร่ละประมาณ4 ล้านขึ้น
สี่ละตีว่า5
โดยประมาณ
ล้านสมมตินะ
ใช่ประมาณนั้น
ได้
ถ้า5 ล้าน 5 5 25เท่าไหร่ครับคุณลูกปัด
ประมาณนั้น
<laughs>
2,500 ล้าน
ก็ถ้าแปลงข้าวเมื่อกี้ที่ชี้อะที่ติดถนนเส้นนี้ค่ะเจ้าของที่ประกาศขายอยู่ที่ไร่ละ40
นะครับ อ่ะ
ล้านค่ะ
เชโด
แปลงนี้นะคะ
เกษตรกรไร่ใดไร่หนึ่งปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่
หักเป็นกำไรแล้วเนาะที่ได้
อ๋อเป็นกำไรต่อไร่นะครับ 3,000 ถึง 40,000 บาท
ต่อไร่ 3-4 หมื่นบาทถ้าได้แล้วสาเหตุที่ยังทำอยู่นะคะ
โอ้ถ้ามีสัก เพราะอะไร
ก็เพราะว่าให้บาง
ส่วนหนึ่ง ใจเราเนี่ยยังรักการเกษตรอยู่
ครับ
ด้วยความเขียวของเขานี่แหละ
ครับ
นะแล้ว คนรุ่นเราเนี่ย
ครับ
เราจะไปทำกิจการอื่นอ่ะเราความรู้เราไม่พอ
อ่า
นะเราก็ยังต้องทำตรงนี้อยู่
อ่า
ทำเพื่อที่จะรักษาด้วยแล้วก็ยังได้มีอาชีพ แล้วก็มันมีความภูมิใจอ่ะ
ภูมิใจมันสบายใจด้วยเป็นบ้าน
ใช่ใช่ใช่ถึงแม้ว่า
ตั้งแต่รุ่นปู่เนาะครับ
รายได้เราจะเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพริกปลูกมะเขืออะไรกินไปเนี่ยนะมันก็ได้ประหยัดไปอย่างหนึ่ง
ครับ อ๋อ แล้วของบังมีกี่ไร่
ของผมเองอะผมทำอยู่3 งาน
3 งานไม่ถึงไร่
เพราะเนื่องจากว่าอะไรนะด้วยสุขภาพด้วยแล้วก็ด้วยการแบ่งสรรปันส่วนของ
พี่น้อง
อะไรล่ะที่พี่น้องที่จะแบ่ง
อ
เพราะ
ไป่ตามมรดก
า
เราไม่ได้ทำคนเดียวเรียกว่าใน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เครือญาตินี่ตอนนี้เราเริ่มเปิดน้ำนะครับข้างหลังเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ แปลงนี้ก็คือหญ้าอะไรนะครับตรงนี้เป็นญี่ปุ่นอันนี้เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นส่วนข้างหน้าเราคือ
มาเลเซีย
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 มันอินเตอร์เนาะมันมีไทยไหมครับ
<laughs> ไม่มี
ทำไมหญ้าไม่มีไทยครับ
มีไทยต้องเป็น
มี
อ๋อ
คน
คนไทยฉีดหมด พี่มะนาวเพราะอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีพันธุ์ไทยเพราะว่าประเทศไทยฉีด
<laughs>
ทิ้งหมดเลย
ค่ายาหมด
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราดูกระบวนการอันนี้เขาแซะเพื่อไปทำอะไรครับเนี่ยกองเยอะแยะเลย
เอาไปปลูกครับ
เป็นพันธุ์หญ้าปลูก
เอาไปปลูกครับเดี๋ยว
พันธุ์หญ้าปลูก
ค่ะ
กล้องเดี๋ยวได้ดูทางนี้นะครับ
แชะ
ก็คือหญ้าเวลาที่เราเก็บเกี่ยวอะค่ะ
ครับ
เราจะเหลือขอบไว้เหมือนเวลาเราแซะมันจะเป็นแผ่นไม่สวยเราก็จะเหลือหญ้าตัวเนี้ยไว้เป็น
อ๋อ
หญ้าพันธุ์
หญ้าพันธุ์
ขอบ อ๋อเพราะว่าที่สวยๆไอ้ตรงกลางเราไปขาย
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ไว้ทำพันธุ์นี่นะครับ
ถูกต้องค่ะอันเนี้ยเก็บไว้ทำพันธุ์
ผมอยากให้คุณลูกปัดได้ทดลองนะครับคุณพี่สักอันหนึ่ง
โอ้โห <laughs> ยาก
เดี๋ยวคุณลูกปัดจะแซะนะครับตรงนี้
ลองไหม
ได้ค่ะ
เราที่เราเห็นไม่สวยขอบๆอย่างพี่มะนาวว่า
ทำยังไงนะคะพี่
คือเราไว้ปลูกไว้ทำพันธุ์
ใส่เข้าไปเลย
อันนี้เป็นหญ้าพันธุ์ถูกต้องค่ะ
หน้าพันธุ์นะครับ ที่อื่นก็ฉีดที่นี่ปลูกนะครับคุณลูกปัดลองครับ
ต้องยองๆครับถ้างั้นแซะไม่ได้
ต้องยองๆนิดนึง ค่ะ
ต้องมือ
อ๋อ
มืออีกมือหนึ่งข้างหน้าไว้ดัน
จับมาข้างหน้าอันหนึ่งเพื่อจะประคอง
คุณ
คุณลูกปัดครับ
แค่ดัน
ถูกไหมอ่ะ
คือตัวคุณน่ะไม่น่าจะแซะเบานะครับอ่ะ
องศา
โอ้ยลื่นนะครับ
อุ้ยมันยากนะคะคุณไฮ
มันยากตรงไหนครับเนี่ย
ใช่ใช่
คุณไฮมาลองสิคะ
มัน
ลองต้องลอง
จีบผู้ชายยากกว่าเยอะเอาเร็ว
ต้องลอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาตรงเนี้ยไป
แล้วก็ เปิดขึ้นมาเหรอคะ
ดำกันก็เรียกดำนาเหมือนกันไหม
ถูกต้อง คล้ายๆดำนาแต่อันนี้เป็นดำ
คล้ายดำนา
แล้วเราจะเรียกว่าปลูกหญ้า
หญ้า
ครับผมเขาเรียกว่าหญ้า
ใช่เขาเรียกว่าดำหญ้า
ดำหญ้าโอ้สนุกนะผมว่านะนี่ได้แล้ว
อ๋อนี่ไง
ได้แล้ว
หนึ่งอัน
อ๋อ
ให้สุดค่ะ
เดี๋ยวผมจะขอมั่งเดี๋ยวผมจะขอลอง
พอได้ไหมคะ
ได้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 
ได้ค่ะ
อันเนี้ยคะ
อันนี้ก็คือว่าโชคดีเขาเรียกว่าอะไร
เอา เอาเตอะตวัดกลับมา
ตวัด
นั่นแหละ
สวัสดี
ว้ายเก่งค่ะ
อ่ะ
<laughs>
ปรบมือให้หน่อย
ปรบมือให้คุณลูกปัดนะครับ
เก่งค่ะคือว่า
อ่ะคุณไฮคุณไฮ
ตัว
ตากล้องครับตากล้อง คุณอิดครับเชิญครับเดี๋ยวให้น้องอิดลองแซะดูนะครับให้น้องอิดลองนะครับ
<laughs> พี่ลองแซะ
เดี๋ยวน้องอิด
พัวค่อนข้างคม
คืออยู่เกษตรสิบทิศเนี่ยนะครับ
เออน้อง
ต้องทำได้ทุกอย่าง
ระวังนะอย่าแฉลบนะเดี๋ยว
ระวังอย่า ระวังเท้า
มันอาจจะทะลุรองเท้าได้
อย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้ เอา
นั่งท่านั้นจะยาก
เริ่มจับค่ะ
เพราะว่าพวกมัน
ระวังเลอะค่ะเริ่มจากมือ
เฉียงไปข้างหนึ่ง
อย่างนี้นะ
ค่ะ
ใช่
เอียงอย่างเงี้ยทำให้มันให้ด้ามมันต่ำๆอ่ะใช่
ต้องทางด้านโน้น
ต่ำๆดิต่ำๆให้มันเรียบเรียบ
ต่ำๆใช่แล้วก็เหมือนดันอย่างเงี้ยค่ะ
ดัน
ใช่ค่ะ
ใจจ้ะ
<laughs> ให้ลงไป ระวังลื่นระวังลื่น ปล่อยให้อ่ะนั่นแหละค่ะ ค่อยๆดันค่อยๆดัน
นี่นะครับอาชีพของตากล้องนะครับสู้คุณลูกปัดไม่ได้เลยแซะย่าง
เขาไม่ถนัดถนัดข้างซ้าย
อ๋อเขาเป็นคนถนัดซ้าย
อ๋อ ถ้าซ้ายก็
เพราะว่าพวก
อ๋อพี่เขาเซียนนะเห็นปุ๊บรู้เลยว่าถนัดซ้ายระหว่างที่แซะหญ้าอยู่เครื่องบินบินขึ้นครับสุวรรณภูมิครับ นี่มันอยู่กลางเมืองเลยนะครับเนี่ยต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ได้
ไม่เบานะเนี่ย
ไม่เบานะเนี่ยเก่ง
เพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นสองอันแล้ว
<laughs> รับจ้างได้
ผมอยากให้หัวหน้างานสำนักงานเกษตรจังหวัดดูไว้นะครับนี่ตัวอย่างพนักงานที่ดี ตัวอย่างข้าราชการที่ดีนะครับสามารถปฏิบัติได้ด้วยนะครับพี่มะนาวครับไอ้หญ้าญี่ปุ่นประมาณเนี้ยเป็นจ้ำเป็นจ้ำนี้ปลูกสักกี่วันแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ15 วัน
15 วัน 15 วันแล้วเราต้องให้น้ำเยอะไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าช่วงนี้จะเยอะนิดนึง
ช่วงแรกจะต้องให้เยอะนิดนึงค่ะ
เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็ลมมันพัด มันจะทำให้น้ำเนี่ยระเหยมากเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงฤดูหนาว
อ๋อ จะทำนาหญ้าแล้วเนี่ยทำที่เรียบๆแล้วขั้นแรกเราทำยังไงก่อนครับขั้นแรก
อ๋อ ก็ต้องมีการเอาเลนขึ้น
เอาขี้เลนมาตบ
ฉีดเลนก่อน
พอได้เลนแล้วขั้นต่อไปคือเลนเดี๋ยวใส่ปุ๋ยไหมเลนเนี่ย
ก็เอา
ไม่ใส่
เลนยังไม่ต้อง
ยังไม่ต้องนะเอาเลนธรรมดาก่อน
ครับผม
แล้วก็ทำยังไงก็เอาหญ้านี้มาฉีก
เสร็จแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาฉีกตั้งเป็นแถวแบบนี้
ใช่ เอา ค่ะการเอาหญ้ามาฉีกแบบนี้เขาเรียกว่าลายหญ้า
รายหญ้า
ใช่ค่ะลายให้มันเป็นแบบลายเรียงเป็น
ครับผม เป็นแถวเป็นแถว
เป็นแถวก่อน
แถวใช่ค่ะ
ยังไม่เอามาปลูก
ยังค่ะ
ยัง
อ๋อแค่วางไว้ก่อน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ผมว่าทำไมพี่ก็ปลูกกันใหญ่จังครับ
ทีนี้เหมือนเขาก็จะแบ่งเหมือนลงแขก เหมือนลงแขกดำนา
ก็เหมือนเอาต้นกล้าข้าวเนี่ยมาเรียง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 
ใช่
ถูก
แล้ว
ใช่ใช่
ต้อง
เดี๋ยวก็ไปดำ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 
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือที่ทำไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับครับครับ
ใช่
ที่
เดี๋ยวนี่สาธิตการดำให้ดู
สาธิตการดำนะครับ
อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าดำหญ้า
ต้องมีเพลงดำหญ้าไหมครับเพลงดำนาเขา
ไม่มีไม่มีจ้ะไม่มี
ยังไม่มีนะ
ไม่เหมือนกับไอ้เกี่ยวข้าวดำนาอะไรไม่มีจ้ะ
ยังไม่มีค่ะเดี๋ยวแต่ง
ไม่มี
ฉีกเป็น
ค่ะ
เดี๋ยวหาคนช่วยคิดให้
ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยเขาจะฉีก
แล้วก็จะฉีกออกห่าง
เนี่ย
ฉีก
ประมาณ
แบบเนี้
ชนะ
เท่าไหร่
ยลักษณะแบบนี้
ฉีกชนะพอฉีก
ฉีกแล้วก็
เวลาทำเขาก็จะนั่งทำแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีกแปะฉีกแปะ
เขาจะมีม้านั่งยองๆทีนึง
เขาจะมีม้านั่งอีกทีหนึ่ง โดยประมาณสัก3 นิ้วเนี่ย3 นิ้วประมาณนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นหญ้าตัวนี้นะ
ก็นั่นน่ะนิดนึงนะประมาณนิดนึง
จะ
ใช่ค่ะ
เว้นระยะนิดนึง
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกนนน้อยหรือญี่ปุ่นอ่ะจะต้องวางชิดกว่านี้เพราะว่าต
ไหลั
วหลายของเขาเนี่ยตัวเนี้ย
เขาเรียกว่า
ตัวหลายเนี่ย
ค่ะ
มันไปไม่ไกล
มันไปไม่ไกลมันจะสั้น
มันไปช้า
มันจะไปช้าแต่ตัวเนี้ย
มันจะไปช้ากว่ามาเลย
หลายเขาจะยาวกว่า พวกญี่ปุ่นพวกนนน้อย
ครับคุณผู้ชมครับ
เขาจะต้องวางห่าง
แต่ละชนิดก็ปลูกไม่เหมือนกันเอาว่าวิธีเหมือนกันแต่ว่าเทคนิคแล้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเทคนิคแต่ละพันธุ์
ใช่ครับ
ไม่ต่างกัน
จะทำต่างกันค่ะ
แล้วการดูแลก็เป็นยังไงครับหลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ย
ปลูกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะตีน้ำอย่างเงี้ยแบบนี้นะสปริงเกอร์เนี่ย
สัตว์
ครับ
ประมาณสัก1 อาทิตย์
ครับ
พอ1 อาทิตย์ปุ๊บเราก็จะ
ตลอดเวลาไหมครับเปิด
ไม่
วันหนึ่งถ้าไม่มาอย่างมะเร็งเนี่ยต้องวันละ3 ครั้ง
ให้มันชุ่ม
เช้ากลาง
ประมาณ9 โมงครั้งหนึ่ง
ๆครับ
วันเย็นน่ะ
เที่ยงแล้วก็ไปบ่ายประมาณสักบ่าย 3ใช่
โอ้กินเหมือนคนเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> 3มื้อ
ประมาณนั้น
เช้ากลางวันเย็น
ครับผม แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่ต้องขนาดนี้
ปลูก
ไม่ต้องขนาดนี้
แค่เช้าแค่สัก10 โมงแล้วก็ไป4 โมงเย็นอีกรอบนึงแค่นั้นก็พอแล้ว
โอ้ สู้คุณลูกปัดไม่ได้นะคุณลูกปัดวันละ5 มื้อนะครับ
มาชาอัลลอฮ์พอๆกับผมเลยงั้นน่ะ
<laughs> ตลอดเลย คิดว่า ทั้งวัน <laughs>
เท่ากันนะครับคน 5 มื้อ หญ้า 3 มื้อให้น้ำไปทั้งอาทิตย์แล้วเราจะ
<laughs> บด
ทำยังไงต่อครับ
เขาจะมีลูกกลิ้งตัวนู้นบดกลมๆ
เขาจะมีลูกกิ้งค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาให้คุณลูกปัดได้กลิ้งโชว์เพื่อให้มันเรียบเหรอครับ
เพื่อหนึ่งให้เขา
ให้รากเนี่ย
แบนลงไปแล้วก็เวลาเขาทอดยอดเนี่ยยอดที่เขาเริ่มจะออกราก เนี่ยออกรากแบบเนี้ย ไอ
ใบนี้ได้อยู่
ตัวหลายที่มันขึ้นโก่งอย่างเงี้ย มันจะได้ขยายออกไป เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้ามาชนกันเร็วขึ้น
ขยายพันธุ์ได้เต็มพื้นที่
เนี่ยเข้ามาชนกันเนี้ยเร็วขึ้น
ครับ
นะ แล้วก็พอให้น้ำบด อย่างเงี้ยพอได้สัก15 วันเราก็จะบดอีกครั้งหนึ่ง พอได้สัก18 วันปุ๊บ เราก็จะบดไปบดแล้วจะตัด หมายถึงตัดแต่งใบตัวนี้
ตัดยังไงใช้เครื่องหรือว่า
แต่งใบตัว ใช้เครื่องมีเครื่อง
ใช้เครื่องเหมือนเครื่องตัดหญ้า
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งกระบวนการตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวเนี่ยกี่วัน
เออ
ประมาณ
โดยประมาณ40 วันเฉลี่ย
40วันเดือนครึ่งไม่เกิน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นค่ะ
ได้ถ้าเป็นฤดูหนาวอย่างเงี้ย ตัวหลายตัวเนี้ยเขาจะเดินช้า
ไหลช้า
เดินช้า
มันจะต้องใช้ถึง40 วัน40 วันขึ้นไป
ขึ้นไป
ใช่
อาจจะเลทไปสักวีคนึง
4-45 วันอะ
อาจจะเป็น 50 วันก็แน่
ใช่ค่ะประมาณนั้นอาจจะ50วัน
ครับ
อันนี้มันก็อยู่
แล้วแต่ ลักษณะภูมิอากาศค่ะขึ้นอยู่
แต่ไม่เกิน2 เดือนน่ะ
ใช่ใช่
กับอากาศถ้าอากาศหนาวมากตัวไหลเนี่ยมันจะช้า
ครับการเจริญเติบโตมันจะช้า
มันจะเดินได้ มันจะช้าลง
โอ้ไม่เหมือนคนนะหน้าหนาวเจริญเติบโตเร็ว
<laughs> รักกันค่ะ
เพราะกินแล้วก็นอนเหรอ
กินแล้วก็นอนหน้าหนาวอากาศดีแล้วก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆหลายๆพืชหลายๆสัตว์หลายๆการเกษตรในหน้าหนาวเนี่ยก็จะช้า
ชะงัก
ใช่ครับ
มีการจะงักตัวทุกอย่างที่ผมไปดูพวกหนอนด้วงสาคูหรืออะไรต่างๆก็แบบจะช้าหมดเลย
ตัว ค่ะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นธรรมชาติของโลกเรานะครับทีนี้ใน40วันให้ปุ๋ยอะไรบ้างกี่ครั้งครับ
ครั้งแรกอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าไม่เป็น อะไรนะยูเรีย
ครับ
4600
ครับ
ก็จะเป็น18 12 6
8 2
ครับ
เพราะตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้มันจะมียูเรียผสมอยู่ด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งเพื่อจะเร่งราก แล้วก็เร่งใบ
ครับ
เพื่อจะได้ ปรุงอาหารได้
อืม
นั่นได้แล้วก็พอหลังจาก10 วันไปแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ย18
ครับ
12 6หรือไม่ก็16 20 0
16 16 20 0โหมีเลข4
16
ใช่
ตัว
10 10 16 20 0
20 0 นะครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเร่งการ
ครับ
ขยายตัวนี้ได้อีกระดับหนึ่ง
ครับ
คือของผมที่ทำอ่ะมันน้อยสุด1 ไร่อ่ะประมาณ150 กิโล3 กระสอบว่าอย่าง
3
3
นั้นดีกว่า
กระสอบ
กระสอบว่างั้นเถอะนะครับ
โดยประมาณ3
อ่ะถ้าเฉลี่ยแล้วก็ ไร่หนึ่งใช้3กระสอบแล้วเราก็3ครั้งก็คือครั้งละ1กระสอบโดย
ครั้งละ1 กระสอบ
โดยประมาณ
ประมาณ
นั่นเองโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับค่าปุ๋ยปัจจุบัน
ตอนนี้ค่าปุ๋ยปัจจุบันราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าของเราโชคดีหน่อยที่กลุ่มแปลงใหญ่เราค่ะมีการรวมกลุ่มกัน
ครับ ครับ เป็นการรวมกลุ่มเพื่อ
Okay.
ใช่ค่ะ
ไปต่อรองราคา
ซื้อปุ๋ยได้ราคาที่ถูกลงเพราะว่าเราซื้อในจำนวนที่มากค่ะ
ถูกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเกษตรกรนะครับที่นอกจากจะว่ามีเทคนิคการปลูกการขายดีแล้วเทคนิคการบริหารจัดการต้นทุน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ได้การสนับสนุนดูแลจากสำนักงานเกษตรกรุงเทพมหานครเขต1นะครับคุณมะนาวนั่นเองที่คอยดูแลพี่น้องเกษตรกรตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ที่กลิ้งอะค่ะทำไมมันต้องมีรูด้วยอะคะ
มันเป็นเทคนิคของการในการกลิ้งเพราะเมื่อก่อนเลยมันมีรูนี่เวลากลิ้งไปเนี่ยเวลาน้ำตรงไหนน้ำเยอะเนี่ยมันจะหนุนให้หญ้าลอยแล้วมันจะทำให้ ไปรองลูกกลิ้งอยู่ข้างหน้ามันก็ต้องกลับมาดำใหม่ แต่ถ้าเจาะรูอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในลูกกลิ้ง
อ๋
เพื่อมันจะได้ไม่บ่าตัวหญ้าให้มันล้นขึ้นไป
อ อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
เพราะถ้ามีน้ำบ่าเนี่ยมันบางทีไปต้องหยุดรอเพื่อให้น้ำมันไหลย้อนกลับมาตรงที่ลุ่มๆก่อนเราถึงจะกลิ้งไว้ได้ใหม่
อ๋ออย่างนี้มันก็จะเร็วขึ้นงั้นเดี๋ยวขอลองกลิ้งใหม่
ครับผม ลองหน่อยจ้า
คือบางคนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าหญ้า1ตารางเมตรอะมีขนาดเท่าไหร่
อืม
ใช่
ถ้าเกิด
คาดว่าส่วนมากไม่เข้าใจน่าจะไม่รู้
ก็คือว่าถ้าเกิดซื้อ1ตารางเมตรจะต้องมี2พับ
อืมค่ะต้องมีสองทับนะคะ
เนี่ยจะเป็นสองแผ่นแบบนี้
2 พับคือ2แผ่น2ชิ้น2 ชิ้นแล้วก็พับเนี่ยอันนี้คือ1ตารางเมตร
สองชิ้นสองชิ้น
แล้วปกติถ้าเราขายเป็นทับ
ขายเป็นตารางเมตรค่ะ
ถ่ายเป็นตารางเมตร
ตารางเมตร
เนี่ยค่ะ เนี่ย2ชิ้นเนี่ยเท่ากับ1ตารางเมตรค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนทั่วไปจะไม่ทราบก็คือเข้าใจว่าแผ่นหนึ่งอันนี้คือ1ตารางเมตรแล้วก็ขายไปเลยแผ่นละ30 บาทแต่ถ้ามาซื้อที่เรา2แผ่นนี้ ไม่เกิน15 บาทค่ะ <laughs> มาซื้อที่เราถึงไร่
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ได้สนุกสนานมาดูได้ความรู้ด้วยได้ความสนุกด้วยคุณลูกปัดได้ทำอะไรบ้าง
ได้ไถหญ้าค่ะแล้วก็ได้
ไถหญ้านะครับ
ฉีกหญ้า
ฉีกหญ้าด้วย
วันนี้
นะครับทดลองหลายอย่างยกเว้นการชิมนะครับ
ยังเหลือชิมหญ้านะคะที่ยังไม่ได้ลอง
คือจะลองแล้วผมต้องห้ามไว้
ค่ะอดใจไม่ไหวจริงๆ
นะครับ เมื่อกี้เราก็มาชมกระบวนการต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ได้ทราบจากบางสมชายว่า
ครับผม
อนาคตตรงนี้จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยสำหรับเด็กๆตัวเล็กๆมาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมาเรียนรู้การทำนาหญ้าให้นมแพะเลี้ยงแพะนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าทำสำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่ทางรายการเราจะขออนุญาตมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ใช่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  ครับครับครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับจะได้มาดูท่องเที่ยวเกษตรใกล้ๆ
ครับผม
ใกล้ไม่ใกล้อะอยู่ในเมืองเลยอยู่ในบ้านเลย
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มะนาวนะครับแล้วก็บางสมใจมากๆที่พวกเราได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้ให้กับเกษตรกรนะครับได้เป็นวิทยาทานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ใช่
ต้องขอขอบพระคุณมากแล้วก็พี่มะนาวมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างไหมครับวันนี้
ค่ะก็ขอฝาก แปลงใหญ่หญ้าสนามมินบุรีนะคะคิดถึงหญ้าสนามคิดถึงมินบุรีนะคะจะได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพผลิตจากเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะ
ครับผมและพี่สมชายแล้วครับผม
ฝากบอก กับประชาชนทั่วไปนะครับว่า
กับ
หญ้าที่ดีที่สุดและกำเนิดแหล่งหญ้าจริงๆเนี่ยก็คือของมินบุรีนี่แหละครับผม
อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับขอบคุณพี่มะนาวขอบคุณบางสมใจแล้วก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราวันนี้ให้ความรู้ด้วย พบกันใหม่ EP หน้าตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม